สงครามไทยกับเขมรจำนวนทหารนะครับกองทหารอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายนะครับแน่นอนว่าประเทศไทยไม่น่าเป็นห่วงนะแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือการแทรกแซงของต่างประเทศต่างหากนะครับพี่น้องอย่าลืมว่าประเทศไทยนั้นถือว่าอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากนะครับสำหรับประเทศจีนประเทศอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจนะครับแล้วก็สำคัญมากต่อเอลนะฮะที่ว่าต้องการจะครองโลก เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ย นะครับถ้ามันเกิดขึ้นโดยปกติมันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างสงครามมันก็เกิดขึ้นได้เป็นปกตินะครับแต่ว่าถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือเป็นการวางแผนการนะครับแน่นอนไอ้สิ่งปกติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยบรรดาคนที่ต้องการจะครองโลกเขาก็ต้องเอาประโยชน์จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วถ้าเขาอยากจะได้ประโยชน์มันก็ต้องเอาตอนนี้แหละนะเมืองไทยเนี่ยนะฮะถ้าจีนสามารถได้เป็นฐานเขาก็ดีใจ ใช่ไหมครับถ้าหากว่าอเมริกาได้เป็นฐานก็สามารถที่จะไปกดดันประเทศจีนได้อย่างสบายใจนะครับหมายความว่าเขาก็ต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากเมืองไทยทั้งคู่นั่นแหละพี่น้องดูในกรณียูเครนเห็นไหม ยูเครนเนี่ยอเมริกาต้องการจะไปตั้งฐานทัพต้องการไปทำอะไรเนี่ยรัสเซียไม่ยอมเพราะว่าถ้าตั้งแล้วมีปัญหากับเขาทันทีก็ยอมไม่ได้ถูกป่ะรัสเซียก็เลยถูกบีบทำให้เกิดสงครามจนกระทั่งว่าเป็นสงครามมายาวนานเป็นปีประเทศไทยก็เหมือนกันนะครับถ้าอเมริกาเนี่ยอยากจะตั้งฐานทัพมากนะครับถ้าเขามาตั้งฐานทัพและจีนก็ไม่ยอมก็เป็นการบีบอีกเช่นเดียวกันอาจจะใช้ข้ออ้างนะครับแอบไปสนับสนุนเขมร ส่งอาวุธนู่นอาวุธนี่อาวุธนั่นให้ทำให้ประเทศไทยไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้นะครับหรือสู้ได้อย่างลำบากก็ต้องไปขอความช่วยเหลือเขาตามแผนที่เขาวางไว้นะฮะพอไปขอความช่วยเหลือปุ๊บก็ขอตั้งฐานทัพ อยู่ในเกาะนั้นเกาะนี้หรือว่าอยู่ในเมืองนั้นเมืองนี้หรือเราขอแบ่งจังหวัดบางส่วนหรือเราขอเศรษฐกิจของเมืองไทยบางส่วนนะครับบวกกับบรรดานักการเมืองบางคนที่เป็นพวกขายชาติไปรวมกับตะวันตกนะคราวนี้จีนอาจจะไม่ยอมใช่ไหมจีนก็อาจจะมาสนับสนุนเขมรอเมริกาก็จะแย่ให้จีนออกมาสู้คราวนี้ก็เกิดวุ่นวายเลยคราวนี้ไทยก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ประเทศไทยสู้จีนไม่ได้อยู่แล้วหน้าที่มุสลิมแล้วก็ขอดุอาอย่าให้มีการแทรกแซงก็ให้สงบก็ให้สงครามสงบไปหรือรวดเร็วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องมีการชดเชยเหมือนกันเนาะไม่ใช่สงบอย่างเดียวนะฮะเพราะเขมรก็ทำให้พี่น้องร่วมชาติของเราใช่ไหมฮะทหารของเรานะครับบาดเจ็บนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเอ่ยร้านค้าตลาดอะไรเสียหายมีคนเสียชีวิตนะก็ต้องมีการจ่ายชดเชยก็ต้องมีบทเรียนบางอย่างที่เขาควรจะได้รับเหมือนกัน